My weakness comes and goes.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ONI BAKA นะครับ ก็ วันนี้ครับมาพบกับผมในการ รีวิวอุปกรณ์ชนิดหนึ่งครับที่เขาเรียกกันว่า Switcher Splitter อะไรพวกนี้นะฮะใช้ ที่เขาจะใช้เรียกกัน มันเป็นการใช้งานสำหรับคนที่ มีอุปกรณ์จำกัดอย่างเช่นอย่างตัวผมเนี่ยมีจออยู่จอเดียว แต่มีอุปกรณ์ที่ต้องการเสียบสาย HDMI เนี่ยอยู่หลายหลายชิ้นส่วนอย่างยกตัวอย่าง มากกว่า1ชิ้นขึ้นไปเนี่ยแต่เราไม่อยากจะเสียบเข้าเสียบออก อยากจะเสียบค้างไว้ทีเดียวไม่ต้องถอดไปถอดมานะครับให้มันเสียเวลาเราก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย ในการที่จะเลือกเล่นได้เลยว่าจะใช้ ตัวไหนแสดงผลตัวไหนไม่แสดงผลปิดการทำงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ต้องไปถอดเข้าออกต่อเข้าไมค์ถอดออกไมค์เสียบไมค์ให้เสียเวลายุ่งยากครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ไอช่องต่อ HDMI พวกนี้เนี่ยมันแทบแสนจะเสียบยากยากเย็นซะเหลือเกินใช่ไหมฮะกว่าจะเสียบเข้าได้โอ้โห คำแล้วคำอีกกว่าจะได้เสียเวลาครับเอามาตัวนี้เลย ผมนำมาเสนอเลยครับ Vention ครับตัวนี้เป็น 2 port ครับ HDMI Bi-Direction Switcher นะฮะ ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้ว ทั่วไปเลยทั้ง Shopee Lazada มีหมดครับไปหาตำกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไอ้ตัวนี้คุณสมบัติมันดีเลิศประเสริฐศรีขนาดไหน มา ตัวนี้เขาบอกว่ารองรับ HDMI ระดับ 4K 60Hz นะครับอันเนี้ยเดี๋ยวดูกัน แน่นอน ตัวนี้ก็คือถือว่า ในระดับ 4K 60Hz นี่ไม่ธรรมดาทีเดียวสำหรับคนที่ ชอบความคมชัด ต่างๆเฉียบคมอะไรพวกนี้ครับ แล้วตัวนี้ครับโหมดรองรับ compatible with multiple นะครับ device รองรับได้หลากหลายอุปกรณ์เลยครับ มีทั้งเครื่อง PlayStation Xbox คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปต่างๆ โปรเจคเตอร์รับได้หมดนะครับ โอเค เพียงแค่มี one button to switch ใช้ปุ่มเดียวครับ สามารถสวิตช์ไปสวิตช์มาได้นะครับผม ตัวนี้ พวกนี้ 4K HD 3D Visual Effect นะครับ รองรับโหมด Audio and Video Sync นะครับ รองรับหมดนะครับ ไม่ต้องใช้สายชาร์จนะครับ สามารถเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ No charging requirement required นะครับ โอเค นี่ครับ ตามนี้หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ บอกไว้ก่อนครับ เครื่องนี้ Input Output เข้า 2 ออก 1 หรือจะเข้า 1 ออก 2 ได้หมดนะครับ ใช้งานได้ เหมือนกันหมดเลย ซื้อทีเดียวครบวงจรเลยตัวนี้ นะอย่างรูป การ Connect ใน เว็บไซต์ของ Vention ก็บอกไว้แล้ว นะครับว่าการ Connect สลับเปลี่ยนสลับไปสลับมานะครับ นี่ ตัวนี้เลื่อนลงมานี่ นะปุ่มเดียวครับ สามารถเลือกการใช้งานได้เลยว่าจะไปช่องไหนช่องไหน นะครับ สามารถ sync กับ เครื่อง Audio และ Video Sync ได้นะครับ ก็ ลองไปใช้งานกันดู ไม่จำเป็นต้องมีสายชาร์จครับ อันนี้ก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็บอกว่าตัวอุปกรณ์นั้นไม่มีการ delay นะฮะ เป็นชิป TSTDV 642 นะครับ สามารถทำให้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา smooth ขึ้นนะฮะ ตอนนี้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ดูเรื่องระบายความร้อนได้ดีนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับ อันนี้ เล็กกระทัดรัด นะครับ พกพาไปไหนได้สะดวกนะครับผม มีตัว LED บ่งบอกสถานะว่าทำงานอยู่ที่ช่องไหนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่หลักการทำงาน ที่ ได้ทั้ง 2 โหมดนะโหมดแรกคือเข้า 1 ออก 2 อย่างเช่นใครมีแล็ปท็อป อยากต่อออก 2 จอ ก็ทำตามไดอะแกรมนี้เลย เข้า 1 ออก 2 นะครับ แต่ไม่สามารถที่จะโชว์ได้ในเวลาเดียวกันนะครับ อย่างหมายถึงว่า ถ้าคุณต่อเข้าแล็ปท็อปเข้าไปเนี่ย มันไม่สามารถแสดงผลออกมาได้ 2 จอ คุณต้องเลือกจอใดจอหนึ่งนะครับผม แต่สามารถที่ไปปรากฏอยู่ใน 2 จอได้ แต่มันต้องสวิตช์เอานะฮะสวิตช์เอาอะไรอย่างนี้ กับโหมดที่ 2 เข้าจาก 2 อุปกรณ์และโผล่มาจอเดียวนะครับ แบบที่ผมกำลังจะโชว์อยู่นี้นะครับ เครื่องหนึ่งผมต่อเข้ากับ ตัวคอมพิวเตอร์นะฮะอีกเครื่องหนึ่งอีกสายหนึ่งจะเรียกว่าอีกสายหนึ่งอีกสายหนึ่งต่อเข้ากับเครื่อง PS5 นะครับ แล้วออกมาที่จอจอเดียวนะออกมาที่จอจอเดียว เดี๋ยวเราดูว่าการทำงานจะเป็นยังไง ผมจะลอง test ในโหมดที่ 2 นี้ให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้ก็ เป็น ข้อมูลของตัวเครื่องนี้ครับของ Vention ตัว Splitter ตัวนี้นะครับผม นี่ครับ อย่างที่บอกว่าเป็น HDMI 2.0 รองรับ 4K 60Hz แน่นอน ไม่ต้องห่วงครับผม อันนี้ชัดเจน นะครับ ขนาดก็แค่5 คูณ 4 เซนประมาณนั้น ความหนาแค่ 1.3 เซน นี่ครับ กล่องหน้าตา โอเค ตัวนี้ เป็นรายละเอียดคร่าวๆในเว็บไซต์ Vention เดี๋ยวเราไปดูตัวจริงกันเลยดีกว่าครับว่าหน้าตาแพ็กเกจจะเป็นยังไงอ่ะเราไปดูกัน นี่ครับผมต่อไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนนะครับว่าแพ็กเกจเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตเสียบไว้ก่อน จะเห็นว่าตัวแพ็กเกจก็เป็นกล่องเล็กๆสีขาวตัดสีฟ้าสวยๆอย่างนี้เลยครับ แล้วข้างล่างตรงมุมล่างเนี่ยจะเห็นว่าเขียนไว้ว่ารองรับ 4K 60 Hz ในกล้องมันอาจจะไม่ชัดแต่อันนี้ยืนยันรับรองว่า 4K 60 Hz แน่นอน นะฮะจะเห็นว่ามุมล่างทางซ้ายเนี่ยจะตรงสามเหลี่ยมเนี่ยเขียนว่า 4K 60 Hz ครับผม โอเคนี่ก็คือตัว หน้าตาของ กล่องเจ้า Vention ตัวนี้นะครับ HDMI Bi-Direction Switcher ตัวนี้นะครับผม เห็นไหมฮะในกล่องหน้ากล่องจะบอกว่า1 in 2 out 2 in 1 out นะครับทำงานได้2โหมดอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวจริงกันเลยดีกว่าว่าผมต่อไว้ยังไงมั่งนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมต่ออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลา จะเห็นว่าสายสีขาวกับสีดำด้านบน สายสีขาวคือสายที่มาจากการ์ดจอคอมพิวเตอร์นะครับเสียบเข้าตัว Vention ส่วนสายสีดำ คือสายที่มาจากเครื่อง PlayStation เสียบเข้าตัว Vention ส่วนสายสีขาวที่เป็นสายเดียวที่โผล่มาตัวเดียวนี้นะครับ สายนี้ผมไปเสียบกับ ตัว Capture Card เพื่ออัดคลิปตัวนี้นะฮะเพื่อให้เห็นการทำงานแต่ถ้าใครไม่ได้อัดคลิป ก็เอาไปต่อกับหลังจอมอนิเตอร์เอานะครับ หลักการทำงานคล้ายกันครับ มันแค่มีหน้าที่ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ในหน้าจอที่เราจะต้องการใช้งานแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น มันจึงรองรับแม้กระทั่งเสียบเข้า Capture Card ก็สามารถทำได้ นะครับตอนนี้ เนี่ยถ้าเห็นดีๆเนี่ย ไฟ LED ผมอ่ะมันทำงานอยู่ที่เครื่องคอมพิวเตอร์สาย HDMI สีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะ switcher ไปที่เครื่อง PlayStation ซึ่งผมเปิดเครื่องรอไว้ละเพียงแค่สวิตช์ไปแล้วก็ภาพมันก็จะปรากฏขึ้นที่ หน้าจอนะครับเดี๋ยวลองกดดู นะมาแล้วครับ จริงๆมันไม่ delay นะเพราะว่า ภาพที่ถ่ายตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นภาพจากกล้องนะครับ แต่ตัว switcher เนี่ยมันเปลี่ยนมานานแล้ว ผมแค่ให้เห็นว่าไฟ LED เนี่ย นะครับ ไฟ LED เนี่ย มันยังทำงานอยู่ มันยังทำงาน มันสลับการทำงานมาที่โหมดของเครื่องเพลย์ละ นะแต่ถ้าอันเนี้ย จะเห็นว่ามันก็มาดีหน้าจอในหน้าจอคอมผมเนี่ยมันเป็นตัว หน้าจอมอนิเตอร์หน้าจอมอนิเตอร์มันเป็นหน้าจอของเครื่อง PlayStation เรียบร้อยละนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนเป็นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับโดยที่ผมจะกดสวิตช์นะแล้วผมจะค้างที่หน้าจอตัวนี้ไว้เดี๋ยวจะดูว่า มันจะ delay และมันจะ smooth ขนาดไหน ไปดูกัน ใช้เวลา ไม่นานนะ ถือว่าแป๊บเดียว ก็อึดใจเดียวไม่ หน่วงมากนะครับนี่คือให้เห็นเลยว่ามันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาจริงๆนะครับ ว่ามันไม่ได้มี การตัดต่อภาพหรืออะไรอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวดูอีกทีผมจะสลับไปที่หน้าจอเครื่องเพลย์ คือมันเสียบผ่านเข้าตัว Elgato Capture Card นะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกับการต่อเข้าโดยตรงกับตัวมอนิเตอร์ มันอาจจะไวกว่า ตัวนี้มันอาจจะไปเสียจังหวะที่มันต้องเข้า Capture Card ไปก่อนนะครับผม มันเลย อาจจะมีการหน่วงนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ มันก็ไปทำงาน LED ที่ สายของเครื่อง PlayStation เรียบร้อยนะฮะ ก็เครื่อง Play ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร นะครับผม เป็นไงครับ สะดวกเลยครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียบเข้าเสียบออกถอดไปถอดมานะครับสำหรับคนที่มีจอมอนิเตอร์จอเดียวนะครับไม่อยากเสียเวลาต้องเสียบเข้าถอดสายเปลี่ยนสายให้วุ่นวาย นี่ครับใช้งานได้สะดวกเลยครับไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปที่ หน้าจอ คอมพิวเตอร์กัน โอเค ครับเรียบร้อย ตัว Vention ตัวนี้ ใช้งานได้เรียกว่า ตรงตามจุดประสงค์สำหรับผมมากนะครับ เพราะว่าผม ไม่อยากถอดสายเข้าถอดสายออก คือมาเสียเวลาใช้ตัวนี้เลยกดสวิตช์ทีเดียวเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือไม่ต้องมาประกอบมาเสียบเข้าใหม่ให้มันเสียเวลาเหมาะมากครับสำหรับคนที่ไม่อยากรื้อไม่อยากถอดสาย แล้วยิ่งบางทีเนี่ยไปเจอไอ้ตัวมอนิเตอร์ที่เวลาเสียบ HDMI แล้วมันเสียบยากๆอ่ะแบบช่องที่มันอยู่ข้างหลังอ่ะมันเสียบแล้วแบบโอ้ยเข้ามุมไหนพลิกด้านไหน คือบางทีมันลืมแล้วบางทีเสียบโอ้ยเสียบยากใช้ตัวนี้ทีเดียว ค้างสายไว้ที่ตัวมอนิเตอร์ทีเดียวเอาไอ้ตัวนี้ใส่เข้าไป2เส้นปุ๊บสวิตช์ไปสวิตช์มาคอมพิวเตอร์เครื่อง play จบเลยครับเหมาะ ง่ายสะดวกสบายนี่นะครับ สะดวกสบายไหมครับถ้าดูแล้วใช้งานได้ดีทีเดียวแบบนี้แบบเหมาะมากครับสำหรับคนที่มีอุปกรณ์หลากหลายและต้องการใช้งานด้วยแบบ สลับไปสลับมาหรือว่า ขี้เกียจถอดเข้าถอดออกแบบผมนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองหาดูได้ครับ จะไปลองซื้อหามาใช้ดูแล้วก็ดูว่า เหมาะไหม ผมว่าท่านจะ ใช้งานได้สะดวก ยิ่งขึ้นเลยครับ โอเควันนี้สำหรับ การรีวิวอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับตัว Vention HDMI Bi-Direction Switcher ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ ไปลอง ซื้อหาเสาะหากันได้ครับ Shopee Lazada มีพร้อมครับของ หาไม่ยากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วครั้งหน้าONI BAKA จะมีอะไรดีๆใหม่ๆมานำเสนอมาให้ติดตาม ให้ ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนั้นก็ คอยดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร วันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามและก็ขอบคุณมากครับที่รับชมฝากอย่าลืมนะครับ ใครสนใจก็ไปลองสอบหากันดูได้ มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ลองจัดตัวไหนมาเทสมาลองมาดู ลองถ้า ผมหาได้ผมจะหามา เทสมาลองให้ดูนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากครับ วันนี้ONI BAKA ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ